แดนปีศาจมายา นายท่าน กายวิถีของท่านกำลังทำสิ่งใดงั้นรึ เขากำลังซ่อมแซมส่วนของโลกนี่ที่ได้รับความเสียหายด้วยกฎแห่งโลกและต้นกำเนิดจักรวาลในร่างของพวกที่ถูกฆ่าตาย แต่ยากจะรักษามันให้สมบูรณ์ น่าจะต้องใช้จักรวาลของพวกเขาอีกสักสองสามคน เจ้านามว่าอะไร นายท่าน ข้าแซ่หม่า หม่าหยวนเต๋อ เอาละ สลักนามและลมหายใจของเจ้าด้วยโลหิตและดวงจิตของเจ้าลงไปแล้วข้าจะปล่อยเจ้า หัวเรือสำนักม่อยี่ ไม่คิดว่าแม่นางหลู่แห่งตำหนักกระบี่จะมาเยี่ยมข้าถึงที่นี่ ช่างเป็นเกียรติของสำนักม่อยี่ โชคดีไปที่ไม่ใช่คนของตำหนักชิงเทียนหรือและสำนักเฟยฮวา กล่าวเกินไป ข้าแค่ผ่านทางมาด้วยภารกิจของนายท่าน และข้าต้องการมาตรวจสอบสถานการณ์ของเรือแห่งนี้ รายงาน นายท่าน ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้สวยเช่นนี้ ครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมาก ข้าจะมอบรางวัลให้กับเจ้าอย่างเหมาะสม
แฮ่ๆมันเป็นสิ่งที่ข้าสมควรทำอยู่แล้ว ไม่กล้ารับรางวัล
แม่นางหลู่ ข้ามีเรื่องต้องจัดการ หวังว่าท่านจะเข้าใจ
ในเมื่อท่านมีงาน ข้าก็จะไม่ยุ่ง
แม่นางหลู่ ไว้ข้ามีเวลาข้าจะไปหาที่ตำหนักกระบี่ ไป ลงไปดูผลลัพธ์ของพวกเรา แดนปีศาจมายา ฮ่าฮ่าฮ่า ตั้งแต่ที่ข้าคิดการชั่วเมื่อสองปีก่อน ทุกอย่างก็เลวร้ายไปเสียหมด ในที่สุดจุดเปลี่ยนของข้าก็มาถึง ให้ตายสิ ข้าโดนหลอก หมาหยวนเต๋อ นี่คือบทลงโทษที่เจ้าทรยศข้า พวกเราโดนซุ่มโจมตี หนีเร็ว จะหนีข้างั้นหรือ ไม่ง่ายหรอกนะ อย่ามาขวาง หากข้าสามารถออกจากโลกนี้ได้ พวกเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้ นั่นอะไรกัน ประมุขช่วยข้าด้วย เฮ้ย เป็นเจ้า ให้ตายสิ ข้าตามล่าสิ่งนี้มานานนับเดือน แต่วันนี้ไม่เพียงแต่ถูกทรยศ แต่ยังถูกแว้งกัด แต่ยังมีอีกสองสิ่งที่ข้านั้นไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เข้าใจก็ลองถามข้าดูสิ ไม่ต้องห่วง เจ้าจะได้ตายอย่างไร้ซึ่งบ่วงใดๆ เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาอ้าปากอวดดีใส่ข้า นี่คือนายท่านของข้า เขา เขาคือนายน้อยตำหนักกระบี่งั้นหรือ ตำหนักกระบี่งั้นหรือ พวกนั้นถูกข้าล้างบางไปแล้ว ไหนว่าเจ้ามีคำถามสองสิ่งที่สงสัย ถามมาสิ หากไม่ถามจะไม่มีโอกาสได้ถามมันอีก เราไม่เคยมีความบาดหมางต่อกัน แล้วทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรกัน เพราะที่นี่คือโลกของข้า เจ้าทำร้ายโลกของข้า เจ้าคิดว่านั่นเป็นปัญหามากพอที่จะเกิดความบาดหมางหรือไม่ อีกคำถาม ข้าเพิ่งกล่าวลาแม่นางลู่ไปเมื่อครู่นี้ และระยะทางมันค่อนข้างไกล เหตุใดนางถึงมาที่นี่ได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นความสามารถของข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์ทราบ ลูกปัดมิติที่นายท่านมอบให้ข้ามานั้นมันยอดเยี่ยม ตอนแรกข้าวางแผนว่าจะใช้มันหลบหนี แต่ไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์ที่มากถึงเพียงนี้ คำถามทั้งสองได้รับความเข้าใจแล้ว มอบเงื่อนไขมา ตราบใดที่เจ้ายอมปล่อยข้าไป ข้าจะไม่ขอต่อรอง ผู้อาวุโสเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้ต้องการสมบัติของเจ้า แต่เป็นชีวิตของเจ้าต่างหาก เจ้าหนู หากเจ้ายืนยันจะทำสิ่งนี้ มันจะไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะ ไม่ดีทั้งสองฝ่ายงั้นหรือ คิดไปเองหรือเปล่า ลงมือ ในเมื่อเจ้าเลือกจะทำเช่นนี้ ข้าก็จะสู้สุดกำลัง แดนปีศาจมายา บึ้ม ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแพ้ ข้ายินดีที่จะมอบดวงจิตให้ประทับผนึกธาตุ ข้ายอมที่จะเป็นข้ารับใช้ ขอเพียงอย่าสังหารข้าก็เพียงพอ เจ้าไม่มีประโยชน์กับข้า และเจ้ายังไปสร้างเรื่องให้ตำหนักชิงเทียนและสำนักเฟยฮวา การมีเจ้าจะทำให้ข้าลำบาก และไม่ใช่แค่เจ้า แต่คนของสำนักม่อยี่ทั้งหมดจะต้องตาย ครึ่งวันต่อมา ผู้อาวุโสอาการบาดเจ็บเป็นเช่นไรบ้าง ก่อนที่เจ้าจะมาถึง ข้าได้แต่คิดว่าวาระสุดท้ายของข้าคงจะมาถึงแล้ว แม้จะต้องตายก็ไม่เสียใจ เพราะนั้นเป็นโชคชะตาที่ข้าต้องพบเจอในสักวัน สิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้อาวุโส โอสถโลหิตมังกรบริสุทธิ์ยิ่งนัก ข้านั้นมีเวลาอยู่อีกไม่มาก เจ้าเก็บไว้ใช้เองเถอะ ข้ามีสิ่งนี้อยู่มากมาย ผู้อาวุโสอย่าปฏิเสธเลย หากเช่นนั้น นายท่าน ข้าพบว่ายังมีปลาที่หลุดอวนไปได้หนึ่งตัว งั้นเหรอ พาข้าไปพบเขา ห้องโถงเรือ เจ้านี่งั้นหรือ มันรอดมาได้ยังไง เหมือนว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ไม่กล้าออกไปไหน มีสมบัติวิเศษช่วยปกป้องลมหายใจ เราจึงมองหาเขาไม่พบในตอนแรก เป็นไปได้ไหมว่าเขาคือนายน้อยของสำนักม่อยี่ นายท่านผู้มีตาไฟตาทองคำ ข้าคือม่อหนิงนายน้อยสำนักม่อยี่ ได้โปรดนายท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย วงเล็บ ตาไฟตาทองคำ แปลว่าแยกว่าอะไรเท็จจริงได้ อืม นี่คือสตรีที่เจ้าลักพาตัวมางั้นรึ ขอรับนายท่าน นางคือช่างกวนอี้ บุตรีของเจ้าสำนักเฟยฮวา ผนึกน้ำแข็งนี่ไม่ได้เป็นฝีมือของข้า นางเป็นคนทำมันด้วยตัวเอง ช่างกวนอี้เป็นเพียงเขตแดนจักรพรรดิเทวะ แต่ผนึกน้ำแข็งนี่อย่างต่ำก็ระดับเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ ข้าไม่ได้โกหกขอรับ นางเป็นคนทำมันเองจริงๆ เป็นแค่พวกยาจก เหตุใดถึงจ้องคิดจะลักพาตัวสตรีกัน ทำไปเพื่ออะไรกัน นายท่าน เราควรทำเช่นไรกับนางดี ต้องการช่วยนางไหมขอรับ เราไม่เข้าใจถึงผนึกนี่ อย่าไปยุ่งน่าจะดีกว่า บางทีหากสามารถส่งนางคืนกลับสำนักได้ มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเราในอนาคต ห้วงมิติว่างเปล่า ไปเถอะ ได้เวลาเข้าสู่ห้วงจักรวาลอันไกลโพ้นแล้ว การกลับบ้านเกิดครั้งนี้มีแต่เรื่องไม่คาดคิดเต็มไปหมด แต่นั่นถือเป็นเรื่องที่ดี ข้ายังเหลือเวลาอีกสามปีที่จะบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะตามหาต้นกำเนิดธาตุหยินหยางและต้นกำเนิดธาตุทองคำที่สูงกว่าลำดับที่เจ็ด ไว้หลังจากที่แดนมิติว่างเปล่ามันคงดีแล้ว ค่อยหาเวลาไปทำสิ่งนี้กับนายหญิง
นายท่าน มีคนกำลังไล่ตามพวกเราอยู่เจ้าค่ะ
ใคร
ไม่ทราบเจ้าค่ะ แต่ที่แน่ๆ เขาตั้งใจที่จะตามพวกเรา เพราะข้าได้เปลี่ยนเส้นทางหลายครั้งหลายคราวแล้ว
หากข้าเดาไม่ผิด มันจะต้องเป็นคนของตำหนักชิงเทียน หรือไม่ก็สำนักเฟยฮวาที่กำลังไล่ตามพวกเราอยู่
แต่พวกเขาทราบได้อย่างไรว่าซางกวนอวี้อยู่กับพวกเรา
มันอาจจะเป็นเพราะสมบัติลับบางอย่างที่อยู่ในร่างของนางที่ทำให้พวกเขาค้นพบตำแหน่งของนางได้
แล้วพวกเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนของพวกสำนักม่อยี่หรือเปล่า
เราจะวนกลับไปหาพวกเขาและข้าวางลูกปิดลูกปัดมิติไว้ระหว่างทาง หากมีเรื่องไม่คาดคิดจะได้ใช้มันหนีมาได้
เร็วขึ้นอีก ข้าสัมผัสถึงลมหายใจของและโลหิตของอี้เอ๋อ เจ้าพวกม่อยี่ คราวนี้อย่าหวังเลยว่าข้าจะยอมปล่อยให้พวกเจ้ารอด
ห้วงมิติว่างเปล่า
เจ้าพวกสวะม่อยี่ วันนี้คือวันตายของเจ้า
สหาย มิทราบว่าพวกท่านมาจากที่แห่งใด
ข้าคือเจ้าของเรือสำนักเฟยฮวาฟางช่างกวนหลง
แม่นางหลง ข้าหยางไค่จากแดนมิติว่างเปล่า มิใช่คนของสำนักม่อยี่ พวกข้าเองก็กำลังตามหาพวกเจ้าอยู่เช่นกัน นางใช่ไหมที่เจ้าตามหา ข้าต้องการส่งนางคืนสำนักเฟยฮวาด้วยตัวเอง แต่ข้ามิทราบถึงถิ่นฐานที่ตั้ง
อี้เอ๋อ เอ๋อไปอยู่ในมือของแดนมิติว่างเปล่าเช่นเจ้าได้อย่างไร แล้วเจ้าพวกม่อยี่มันอยู่ที่ไหน
เรื่องสำนักม่อยี่ พวกเขาได้บุกรุกดินแดนของข้า ระหว่างที่พวกเขากำลังหลบหนี พวกข้าเลยจัดการสังหารพวกเขาทั้งหมดไปแล้ว ตอนนี้แม่นางผู้นี้ได้ส่งกลับคืนแล้ว เช่นนั้นพวกข้าต้องขอลา
พี่หยาง ช้าก่อน ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ไว้ใจพี่หยาง แค่มันเป็นเพราะสิ่งที่เจ้ากล่าวมาก่อนหน้านี้ มันอาจจะดูฟังดูเชื่อได้ยาก ขอให้เจ้าได้อยู่และฟังจากปากของอี้เอ๋อก่อนได้หรือไม่ ข้าต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลา ข้าได้รับรู้อย่างกระจ่างจากอวี้เอ๋อร์แล้ว ข้าคิดไปเอง ได้โปรดพี่หยางอย่าโกรธเคือง ขอบคุณพี่หยางที่ได้ช่วยชีวิตข้าไว้
มันเป็นเรื่องของความห่วงใย จำเป็นต้องพึงระวังไว้ ไม่ผิดหรอก ตอนนี้ความเข้าใจผิดคลี่คลายทั้งหมดแล้ว ข้าคงจะต้องขอตัวลา
ในเมื่อเจ้าได้ช่วยเหลือนาง ขอเวลาอีกสักนิดขึ้นมายังบนเรือของเรา เพื่อที่พวกเราจะได้ตอบแทนในสิ่งที่เจ้าได้ช่วยเหลือนางไว้
ในเมื่อเจ้ากล่าวเช่นนั้น ข้าเองก็ยินดี
เชิญ
ห้องโถงเรือดอกบัวกลีบผลิบาน ข้าได้ยินชื่อเสียงของสำนักเฟยฮวามาไม่น้อย ในวันนี้ได้เห็นกับตา ช่างเป็นภูมิหลังที่ยอดเยี่ยม และสมบัติเรือดอกบัวนี่ทำให้ข้ารู้สึกเปิดหูเปิดตายิ่งนัก
พี่หยางกล่าวเกินไป ในจักรวาลสามพันโลกนี้ เรือของเรานั้นไม่ต่างจากหยดวารีในมหาสมุทร
พี่หยางเกรงใจไปข้าได้ยินว่าเจ้ามาจากแดนมิติว่างเปล่า ข้าต้องขออภัย แต่ข้าไม่ทราบจริงๆ ว่าที่แห่งนั้นอยู่แห่งหนใด เอ่อ เขาคือ
สามีของข้าเอง และเขาก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งสำนักเฟยฮวาของข้าด้วย
ข้าถงอี้เฉียน
ไม่ผิดหรอกที่จะไม่รู้จักแดนมิติว่างเปล่าของข้า เพราะข้าเพิ่งสร้างมันขึ้นมาได้ไม่นาน ข้าอาจจะดูไม่ได้มากพรสวรรค์อะไร ข้าคือเจ้าแห่งแดนมิติว่างเปล่า
เขตแดนจักรพรรดิเทวะเป็นผู้นำกองกำลังแดนระดับสอง เมื่อมองดูจักรวาลสามพันโลกคงไม่มีใครทำมันได้ เขาคงไม่ได้กล่าวหลอกลวงใช่ไหม
พี่หยางไม่ว่าจะเพิ่งสร้างหรืออะไรก็ตาม ทุกสิ่งล้วนแต่มีการพัฒนาก้าวหน้า วันหนึ่งชื่อของแดนมิติว่างเปล่าจะดังไกลทั่วจักรวาลสามพันโลก
ขอบคุณสำหรับการอวยพร
งานเลี้ยงกำลังจะเริ่ม มาเถอะพี่หยาง
ห้องพักชางกวนหลง
ท่านแม่ ทำไมถึงอยากให้ข้าไปเกลี้ยกล่อมพี่หยาง ลืมเรื่องงานหมั้นของข้ากับพี่ใหญ่เว่ยไปแล้วงั้นรึ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตำหนักฉิงเทียนได้ช่วยเหลือ เราจะตัดมิตรภาพระหว่างพวกเขาได้อย่างไร นังหนูน้อยช่างโง่เขลา คนของตำหนักฉิงเทียนที่พยายามตามล่าสำนักม่อยี่ไม่ได้เพื่อช่วยเหลือเจ้า แต่เพื่อฆ่าเจ้าต่างหาก พี่เว่ยจะฆ่าข้างั้นรึ เจ้าถูกม่อหนิงลักพาตัวไปกว่าสองปี ทำไมถึงไม่มีข่าวใดๆเลยล่ะ ข่าวเดียวที่ข้ามีคือตะเกียงวิญญาณที่ทำให้ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่ตาย ในเวลาสองปีที่เจ้าอยู่กับเจ้าสวะม่อหนิง เจ้าคิดว่าเจ้าเว่ยมันคิดเช่นไร แต่ว่าท่านแม่ หลังจากที่ข้าถูกลักพาตัว ข้าได้ใช้เคล็ดวิชาผนึกร่างไว้ ข้าไม่ยอมเสียกายให้กับพวกโจรนั่น ข้าเชื่อเจ้า แต่พี่เว่ยของเจ้าล่ะ และตำหนักฉิงเทียนจะเชื่อไหม เจ้าคิดว่าเมื่อเจ้าไปยืนต่อหน้าพวกเขา พวกเขาจะเงยหน้ามองเจ้างั้นหรือ ถูกต้องแล้วที่ยังมีหมายมั่นระหว่างเจ้ากับเขาอยู่ แต่หากเจ้าตายล่ะ เว่ยอู๋ซวงก็จะไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับเจ้า และสำนักเฟยฮวาของเราก็คงไปเอาผิดอะไรกับเขาไม่ได้ ข้าไม่เชื่อ พี่เว่ยไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ๆ หากไม่เชื่อแล้วเจ้าทำท่าทีหงุดหงิดเช่นนั้นทำไมกันล่ะ ข้าติดต่อพวกเขาตำหนักชิงเทียนไปแล้ว เจ้าจะได้พบพวกเขาในอีกสองวัน เจ้าก็ดูแลตัวเองแล้วกันว่าพวกเขาจะปฏิบัติเช่นไรต่อเจ้า ท่านแม่โกหก พี่เว่ยไม่มีวันทิ้งข้า
เจ้าทราบใช่ไหมว่านางมีความรักที่หยั่งรากลึกกับเว่ยอู๋ซวง และเขาจะไม่ยอมแต่งงานกับใครอีกในชีวิตนี้ ทำไมเจ้าจึงต้องการทำจะทำร้ายนาง นางเป็นบุตรีของเจ้านะ
เพราะข้าเป็นแม่ของนาง ที่ข้าบอกก็เพื่อตัวของนางเอง
เจ้าแค่ต้องการผูกมิตรกับหยางไค่สิไม่ว่า เว่ยอู๋ซวงข้าเองก็ไม่ไว้วางใจ แต่นี่เราเพิ่งเคยพบกับหยางไค่
ข้าคิดว่าบุรุษนี่น่าจะพอมีสายตา เจ้าเองก็เห็นว่าคนเช่นเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เจ้าเองก็ควรเกลี้ยกล่อมอี้เอ๋อเช่นกัน เจ้าจะโกรธข้าก็ได้ แต่นี่ก็เพื่อบุตรของพวกเรา
เจ้ามันสตรีใจดำ หลายวันต่อมา
พี่หยาง ขอข้าเข้าไปได้ไหม
ได้สิ เข้ามาเลย น้องอวี้มีเรื่องใดไม่สบายใจงั้นรึ
เปล่า เพียงแต่ข้าใช้เคล็ดวิชาผนึกตนเองไปเป็นเวลายาวนาน ข้าอยากจะมาขอบคุณพี่หยางเป็นการส่วนตัว เพราะข้านั้นไม่เอาไหนจนเลยผ่านมาเอาป่านนี้ พี่หยางได้โปรดให้อภัยข้าด้วย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ น้องอวี้ไม่ต้องสุภาพไป
ข้าไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่หยางอย่างไร แม่ของข้าสอนเพียงวิธีการปรุงอาหาร แต่ข้าไม่ทราบว่าพี่หยางจะชื่นชอบมันหรือเปล่า
กลิ่นหอมมาก ข้าสัมผัสได้ถึงความปราณีต ข้าเป็นพวกชอบกินอยู่แล้ว ถูกใจยิ่งนัก อืม น้องอวี้ยังมีเรื่องอื่นอีกหรือไม่
คู่หมั้นของข้าไม่ต้องการข้าอีกต่อไป เขาไม่อยากที่จะเห็นใบหน้าของข้าอีก และยังส่งสารมาหาข้าว่าเป็นสตรีมีมลทิน
มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก เจ้าถูกลักพาตัวไป และยังใช้เคล็ดวิชาผนึกร่างของตัวเองเอาไว้ เจ้าได้ปกป้องตนเองดั่งหยกล้ำค่า สมกับนามของเจ้า เขาไม่ควรกล่าวเช่นนั้นกับเจ้า อวี้แปลว่าหยกนะครับ คนเช่นนั้นไม่มีตาอย่าได้สนใจ ข้าขออวยพรให้น้องอวี้เจอบุรุษที่ดีกว่าในอนาคต
เช่นนั้นข้าต้องขอบคุณสำหรับคำอวยพรของพี่หยาง
หือ สุรานี่มัน ช่างกวนอี้ นี่เป็นวิธีการตอบแทนของเจ้างั้นรึ มีบางอย่างผิดปกติ นางเองก็ถูกหลอกเช่นกัน
ท่านพี่เจ้าขา ข้าอยาก